เอาละทุกคน โอ้โห เสียงยิงครับผม ยิงไปสามชาติเฮ้ยยังไง ผมว่าแล้วเขามาดักอยู่ตรงนี้เอง วิ่งไปแล้ว เป่าใหญ่ด้วยวะโอเคตายหนึ่ง เพื่อนเขาต้องมาเก็บของแน่เลยวะ นั่นไงผมว่าแล้วมาจริงด้วย เราต้องแบบเหลือคนเดียวนะผมอะเพื่อนตายหมดตี้เลย นี่ไงผมว่าแล้ว เดี๋ยวรอเขาอยู่นิ่งๆ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ยังเหลือเพื่อนเขาอีกข้างล่างครับผม เราต้องนิ่ง โอเค โอเคเรียบร้อยครับผม richman shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเพื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Choice ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต ที่สามารถผ่อนสูงสุดได้นานถึงสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE เติมถูกเติมคุ้มเติมไวพร้อมบริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง richman shop ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมเข้ามาเติมกันเยอะๆนะครับเอาละครับทุกคนในเกมนี้เราก็มาลุยใน map ช่องเขาบ้างนะครับทุกคนโอ้โหสุ่มตีมาโอ้โหเกมแม่งโคตรโคตรแฟร์ สุ่มมาสองสี่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะอัปเดตซีซั่นสามก็การจับคู่ผมก็ว่าก็เป็น <laughs> ก็เหมือนเดิมครับผม หรือเปล่านะแต่ผมเจอบ่อยนะจับคู่ทีมสี่เงี้ยผมชอบมาจับมาสองเงี้ย มา เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับผม สำหรับ ช่องของเราก็ยิงไวออกไวเหมือนเดิมครับผมทุกคน โอ้เพื่อนเราวิ่งไปแล้ววะ เหมือนจะมีบอสป่ะ โอ้โห แกก็ยิงแรงเกิน เดี๋ยวผมตั้งหลักก่อน ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม โอ้ยบอทตัวนี้มันวิ่งตามผมมาข้างบนเลยวะ เอา นี่มันหลบดีจังวะบอท โอเค เอาละครับเราตั้งหลักสักแป๊บเดี๋ยวมาเคลียร์บอสกันก่อนดีกว่าโอ้โหนั่นไง โอ้โหไม่โดน ค่อยยิงไปทีละหน่อยครับผม โอเคบอสล้มแล้ว เสร็จแล้วก็ปล่อย หืมแต่ลูกน้องแม่งก็ยิงโคตรแรงอ่ะ โอเคบอสตายครับผม ผมว่าลูกน้องมันนี่ยิงโหดกว่าบอสอีกนะเนี่ย เฮ้ยมีคนว่ะเพื่อน เพื่อนมีคนนะเดี๋ยวอย่าวิ่งไปอย่างนั้นเพื่อน โอ้โห เราอุตส่าห์ติ๊กบอกว่าพบศัตรูแต่เขาก็ ไม่ทันได้ดูครับผมเขาน่าจะแบบรีบไปเก็บของบอสแหละ น่าจะหนึ่งตัวหรือเปล่า เขาเห็นผมผมผมว่าเขายังไม่เห็นผมนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไม่อยู่ในรถอะ รถสองตัวป่ะวะ ไม่เห็นแต่หัว มือไม้สั่นเลยทีเดียวครับผม เราต้องใช้วิชาทหารเลยครับนี่หมอบคานกันหน่อย โอเคครับเขาน่าจะอยู่บนรถนะ เนี่ยผมว่าแล้ว คนเดียวแหละ ป่ะวะเออน่าจะคนนี้วิ่งออกมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหไม่โดนเขารู้แล้วว่าเราอยู่นี่ ต้องเล่นครับผม ต้องเล่นต้องเล่น โอเคเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปดูของกันน่าจะมาคนเดียวแหละ ไปรีบเคลียร์แล้วรีบออกเลยครับผม เพราะว่าเล่นคนเดียวอาจจะเหงานิดนึงนะครับผม เอาละครับเก็บของบอสอะไรเสร็จก็เก็บของเพื่อนมาก็ ก็เคลียร์แล้วก็รีบออกนะครับผม โอเคสองแสนครับเกมแรกไปเดี๋ยวเกมต่อไปครับทุกคน มาครับเกมที่สองครับทุกคน ตอนแรกว่าจะเข้าไฮทุกคนแต่เพื่อนเราโดนเก็บไปสองนะครับผม โอ้โหไม่ใช่ดีโดนเก็บไปสามเลยอะ เหลือผมคนเดียวนะทุกคน เนี่ยเขาดักอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงข้างในหินหลืบหินเนี่ย น่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือเปล่านั่นไงเฮ้ย เหมือนพี่เหมือนเพื่อนเขาวิ่งขึ้นมาวะเนี่ย หรือว่าคนละตี้ก็ไม่รู้นะทุกคน อืมเราต้องเล่นแบบใจเย็นอะ ฝั่งนู้นก็มาอีก ผมจะรอดไหมเนี่ยทุกคน ยังไงผมว่าแล้ว อ๋อคนละตี้วะ นี่เขาวิ่งอุ้ยเป่าใหญ่ด้วยวะ โอเคล้มไปครับ แต่เราอย่าเพิ่งเข้าไปเก็บของทุกคนยังมีเขายังมีเพื่อนเขาอีกคนนึงอยู่ข้างล่าง ยังไงผมว่าแล้ว เสียงตีนมาสองว่ะ คนละตี้แน่เลยวะ เหมือนเขายิงบอทนะ อืมโคตรลุ้นโอ้โหนั่นไงไอตัวนี้มาเก็บของเลยวะ โอ้โหเก็บของแบบ หิวจัดเลย โอเคเดี๋ยวเรา จะเพิ่งยิงนะ เราให้เขาแบบสบายเก็บของแบบสบายใจก่อน เพราะว่าเพื่อนเขาอีกคนนึงอยู่ข้างล่างหินแหละผมได้ยินเสียงเท้ามาสองคน
Hello, motherfucker.
โอเคล้มไปครับผม แล้วเหมือนผมได้ยินเสียงโมซินเก็บเสียงอยู่ตรงเนี้ย ไม่เห็นเนี่ยเห็นปะได้ยินปะ โหไม่กล้าออกว่ะ นี่โคตรลุ้นเลยทุกคน ใครได้อยู่ตกอยู่สถานการณ์แบบนี้โอ้โหจะรู้จะรู้ดีนะผมว่าเป็นไง ผม ขยับนี้มาสักพักแล้ว โอ้ยยังไงดูดของเพื่อนเราอยู่
ตัวเอง
โอ้โหดีจังวะ โอเคเรียบร้อยครับ โคตรดีดเลยปืน ผมอาจจะคุมไม่ดีด้วยแหละ เนี่ยผมไม่กล้าเข้าไปเก็บของทุกคนมันมีคนนึงอะอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งขวาผมอะ เนี่ยทางค่ายไอ้ยุทธภัณฑ์อะ โคตรเสียวเลย เดี๋ยวผมอ้อมไปเดี๋ยววะ ผมส่องดูสักพักไม่เจอเลยทุกคน อยู่ตรงไหนวะ บอทมันเห็นเราอะ โอ้โหเปิดจุดกูอีก อยู่ไหนวะ โอ้โหผมว่าแล้วนี่ผมโดน โอ้โหแดงทั้งตัวเลยระเบิดอยู่อยู่ข้างบนโอ้โหนี่เจอแล้วโอ้โหจอดำอีก โอ้โหตาย โอ้โหทุกคนโคตรเสียดายเลยตามเมื่อกี้โอ้โหไม่งั้นผมอิ่มมันนะผมว่าแล้วมันต้องมีตัวอยู่ฝั่งนั้น
เลย
มาครับเกมที่สามทุกคน เรามาเล่นในไฮกันบ้างครับผม เกมนี้ก็เพื่อนบอกเจอคนอยู่ที่โรงรถนะ
อยู่ข้างในโรงกันตัวสุดท้ายอยู่ข้างในโรงรถ
เดี๋ยวผมเน็ตไปก่อน มันต้องโดนบ้างแหละโอ้นั่นไงมันยิงผมแล้ว ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ลืมปลดสลักแล้ว อยู่ฝั่งขวาเรานี่แหละโอ้โห ผมน็อก โอ้มันอยู่หลังกล่องว่ะ อยู่หลังกล่องเพื่อน ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งชุบ น่าจะเหลือตัวเดียวแหละ ไม่มันยิงใครยิงเพื่อนเราตายเหรอ ผมปั๊มยาก่อนแป๊บนึงนะ ขอปั๊มยาก่อน ดีนะเพื่อนยิงยิงยิงไอตัวสุดท้ายตายที่เรายิงผมโอ้โหแล้วเพื่อนแตกว่ะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บเคลียร์ของเพื่อนแล้วก็ออกเลยเดี๋ยวผม ตอนแรกว่าจะออกทุกคนแต่มันมีคนอยู่ อาร์ วี นะเพื่อนเราตายอยู่ อาร์ วี คนหนึ่งอ่ะ เหมือนมันรู้นะว่าเรามานะ เหมือนเขามาว่ะสองตัว เจอแล้วโอ้โหไม่โดนสักเม็ดเลยทุกคน <laughs> ยิงลมคมกริบครับ ต้องวิ่งครับโอ้โหฉากเสียงตายทุกคน ฉากเสียงตายครับ เกือบตาย เดี๋ยวผมขอไปปั๊มยาก่อน ผมว่าจะอ้อมด้านหลัง อาร์ วี เดี๋ยววะเฮ้ยอ้อมไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ มาผมก็ได้อ้อมมาแล้วครับทุกคน แต่เสียงเงียบนะ เหมือนเขาจะเคลียร์ของเพื่อนเราอยู่หรือเปล่า เพราะไอ้ตี้นี้เขายิงเพื่อนเราตายคนหนึ่งนะ โอ้โหย่องแบบ โคตรใจเย็นโคตรลุ้นอะ ถ้าหูฟังใครดีก็ใกล้ๆอาจจะได้ยินเสียงนะผม เฮ้ยนั่นไงมีวะ ยังอยู่ยังอยู่ทุกคน
Enemy detected.
โอ้เขายังอยู่นะ เหมือนกำลังจะออกหรือเปล่า โอ้ยนั่นไงกำลังจะออกจริงด้วย มาดิสไน โอ้ยสองตัวยิงตัวไหนดีวะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน แตกหนึ่งครับ เพื่อนเขารู้แล้ว จังหวะนี้ต้องเล่นแล้วแหละ ถ้าเก็บอีกคนนี้ได้น่าจะอิ่มนะ เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อนว่าอยู่ในอยู่ในบ้านเซฟนะ โอ้โหไม่โดน เขาวิ่งเข้าไปแล้ว หืม มันจุกมันจุก เฮ้ยหมอนี่เล่นลิ้นวะ เดี๋ยวเข้าชิดเลย ต้องบีบให้เขาออกมานะ บีบให้เขาออกมาให้เพื่อนเรายิงด้วย โอเคเพื่อนเรายิงตายว่ะน่าจะตายนะ โอเคเดี๋ยวผมไปดูของก่อน เหลือบอท อ๋อแล้วไงศพเขานอนอย่างนั้นโอเค ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอเคเดี๋ยวเคลียร์ของแล้วรีบออกครับทุกคน เอาละครับทุกคนก็ได้ของมาประมาณนี้โอ้โหขนาดผมตัวผมวิ่งไม่ออกอะโอเคเดี๋ยวผมออกทางนี้แล้วกัน น่าจะทันเออทันอยู่โอเค ดูนี้เกมนี้ผมออกเท่าไหร่นะทุกคน โอ้เกือบห้าแสนนะทุกคนโอ้โหก็ถือว่าได้อยู่ทุกคนโอเคครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับทุกคน